เน็ตได้มีโอกาสขึ้นเวทีใหญ่นะครับ แต่เราก็ยังมีความที่จะกลัวแต่ เอ ไอ เอ ครับสนับสนุนเรา support เราส่งเราไปเรียนในสิ่งที่เราอยากทำนั่นก็คือผมอยากทำ aerial show จนสิ่งที่ เอ ไอ เอ support เนี่ยส่งผลให้เราเนี่ยสามารถโชว์ได้เต็มที่ แล้วก็ชนะได้เงินรางวัลของรายการนี้มาครับ เราไม่คาดคิดเลยว่าช่วงชีวิตการทำงานของเราอ่ะจะมีที่ไหนให้เราได้ขนาดนี้หรือเปล่า
ดีมากเพราะว่าคนที่ เอ เอ นะครับให้ความสำคัญกับเรานะครับก็คือเหมือนเพศคนอื่นเหมือนคนอื่นทั่วๆไปเลยก็คือยอมรับความแตกต่างแล้วก็ที่สำคัญคือยอมรับฟังความคิดเห็นของเราแล้วไม่ได้มีการแบ่งกั้นหรือว่าอะไรเลยครับ
ก็รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากเลยนะคะ ที่ได้ทำงานที่ เอ เอ เพราะว่าทางองค์กรเนี่ยค่ะเล็งเห็นถึงความสามารถไม่ได้เล็งเห็นถึงความแตกต่างทางด้านเพศเลยไม่ไม่ได้คิดว่าเราสองคนเนี่ยเป็นเพศที่สาม
สำหรับองค์กรหรือว่าบริษัทของเรานะคะเมื่อเมื่อเปิดกว้างคัดเลือกเพศที่สามเข้ามาทำงานแล้วเนอะทุกคนมีสิทธิในการทำงาน
มีความเป็นตัวของตัวเองก็คืออย่างเช่นการแต่งกายที่สามารถที่จะแต่งกายตามบุคลิกภาพของแต่ละท่านได้
การที่เราได้เป็นตัวของตัวเองนะครับโดยที่ไม่ต้องถูกตั้งคำถามหรือถูกตัดสินจากคนอื่นหรือถูกกรอบจากคนอื่นนะครับทำให้เราเนี่ยมีความสุขในการทำงานแล้วก็ได้แสดงศักยภาพของเราได้เต็มที่นะครับทำให้อยากตื่นมาทำงานในทุกๆวันเลยครับ
เรารู้สึกดีใจมากครับที่เราได้เข้ามาที่นี่ เรารู้สึกว่าเนี่ยมันครั้งหนึ่งอ่ะมันมี space ให้เราได้โชว์ความชอบความใช่สำหรับเรา ให้ทุกคนได้รู้ว่าเนี่ยเราเจ๋งนะ เราไม่ได้มีดีแค่เรื่องงาน แต่เราก็มีดีเรื่องอื่น เช่นเรื่องเต้น แล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมาทุกคนดู joy แล้วก็ชอบสิ่งที่เราเป็นมากเลยครับ
ก็รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ทุกท่านช่วยเหลือและยอมรับเรา พี่ๆน้องๆเพื่อนๆในทีมทุกคนเนี่ยค่ะ ช่วยเหลือเราทั้งในเรื่องของการหมั้นการแต่งทุกคนช่วยทุกอย่างในงานจนราบรื่น
รวมไปจนถึงคณะผู้บริหารนะคะที่เข้าไปแบบแสดงความยินดีมาเป็นประธานให้ในพิธีแต่งงานด้วย
ก็ป่านเคยได้รับมอบหมายงานหนึ่งอะครับก็เลยถามไปว่าเอ้ยป่านสามารถเป็นตัวเองได้ไหมป่านสนุกสนานแบบนี้ได้ไหมผู้ใหญ่ก็เลยตอบมาบอกว่าเป็นได้เลยไม่ต้องกังวลเขาอยากได้ character ของเราอยู่แล้วก็เลยทำให้รู้สึกว่าดีใจที่ เอ เอ นะครับแบบให้ความสำคัญกับเพศที่หลากหลายแล้วก็ไม่ได้มากรอบหรือมาตัดสินว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ทำให้เราได้แสดงศักยภาพของเราได้เต็มที่เลยครับ
ไม่ว่าจะเดินเข้ามาจากทิศทางไหนก็ตามสุดท้ายมาอยู่ที่บ้านของเรา เอ ไอ เอ ทุกคนเป็นตัวของตัวเอง ผมคือเนตตี้นะ ทุกคนสามารถแสดงความสามารถในรูปแบบของตัวเองโดยไม่ถูกปิดกั้นครับ